เอ้ย
สวัสดีครับนี่คือรายการ Devil Heart เราอยู่กับการเล่นมั่วห้องอะไรนะเฮียกูเล่นไม่ได้ไอ้สัส เล่นไม่ไหวจริงไอ้เฮีย โอ้ยเฮียด่านเฮียนี่แหละมาแล้วอัศวินครูเสก เฮ้ยเฮียอะไร ใครยิงกู ยิงมาจากไหนวะ เอ้า เชีย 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 เชียเชีย เสกมนต์ดำโอ้ยอย่ายิงดิ อย่าลุมดิแมวดิ โอ้ โอ้จะตายที่เกือบตาย ไปกับครูเรียกกูไปคนเดียวเลยไอ้น้อง กรอกน้ำไม่เฮียกรอกน้ำ กรอกน้ำยากูเสก ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยปืนอุ้ยนัดเดียวตายเลย
สองนัดพี่
คิโม ที่ตัว กิ่งเหี้ยอะไร มึงจะ หนีไปไหน ไอ้เชี่ยโดนมอดอกูโอ้โหข้างหลังก็ยิงไอ้เหี้ยแล้วข้างหลังโคตรเยอะเลย โอ้กูตายเหอะไอ้เหี้ย ไม่เกิน
ไอ้ยี่มันไม่มีเหี้ยเลยไม่เวลาโล่งๆเลย
ไอ้เหี้ยทำไม วะมึงถึงเลือกทำไมมึงไม่ถึงเลือกไม่เลือกด่านเดิมวะกูไม่เข้าใจ แค่เลือกด่านเดิมไม่ได้โอ้ย ไอ้เหี้ย ไม่สนุกเลย
มันเป็นพื้นที่กว้างไงพี่
เชี่ย
กระถูกของมันอะ
คลิปไม่สนุกละ ไม่ลง คลิปไม่สนุกละกูไม่ได้เล่นไม่สนุกละ เลิกลงไอ้น้องไอ้เหี้ยโอ้ย อย่า ยังไม่ให้กูได้เล่นด้วยดีไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยได้ไม่ยิงเป็น
ถ้าเป็นอย่างนี้คนดูก็จะได้ดูกูตายอย่างเดียวดิ ไอ้เหี้ยมึงตลกเหรอ ไอ้เชี่ย แตกมากโอ๊ะอะไรกัน โอ้ยเหี้ยลุมฆ่ากูอีก โอ้ยยังเยอะเลย โง่ไม่โดนไอ้เหี้ยโดนไอ้โง่อ้าวโดนมึงไอ้เหี้ย อะไรอย่าเต็งตองไอ้โง่ มึงอยู่กับไอ้
ไอ้เหี้ย
มึงอยู่กับ
เล่นอะไรกันนะ
มึงอยู่กับไอ้เหี้ยโลนินนั่นเนอะ โอ้ยมึงอยู่ด้วยกันกูอยู่คนเดียวโอ้ย ที่กูโดนลุมว่าอย่างเชี่ยเลย ไม่อย่าเสกครูว้า เชี่ยกูไม่อยู่ละ <laughs> ไม่โดนลุมว่ะ เหี้ยเล่นไม่ได้โอ้แพ้แล้วเหี้ย โอ้ยสัตว์ด่านโคตรไม่เป็นใจอะกูเลยเหี้ย มันด่านเกิดมาเพื่อให้กูโดนฆ่า เหี้ยไม่มีทางที่กูจะสู้ไอ้พวกมนุษย์ร้ายนั้นได้นะห้อง เหี้ยแล้วกูไม่รู้ว่าไฟเหี้ยนี่แม่งจะ อะไรได้เปล่า โอ้ยเหี้ยจะตาย ระเบิดโอ้ยแถบ โอ้แล้ว29เหี้ยไปไกลเลยไอ้สัตว์ หน้าหีเหี้ย ไปไกลเลยไปเล่นกับบอทเลยมึงอะไม่ต้องเล่นกับคนเหี้ยหน้าหี จริง เปลี่ยนอาชีพไปน้องฟัน <laughs> เปลี่ยนอาชีพเลย ไอ้นี่ใครเนี่ย โอ้ยอย่าทำร้ายกูกูมีอะไรเหลือแล้วโอ้ยแต่จะตันคืนอยู่เอา <laughs> โดนคืนไอ้ยี่นี่โดนคืนนี่ ไง เหี้ยมึง ถือโลกอะไรไอ้โง่โอ้
ออนทอ ยืมพี่ทอมา
เฮ้ยเหี้ยตะกแตนมึงเจอกูแน่
ตะกแตน ไอ้เหี้ยตายซะ <laughs> ตักบริบูรณ์นะมึงอะ เช่นเดียวกับใครนะ โอ้ย ปามัน ปามัน ไม่โดนไอ้เหี้ย ไม่โดนนะน้อง
ไอ้เหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เหี้ย แล้วพวกมึงคือเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยอยู่ๆก็มีคนเยอะเต็มไปหมดเลยเว้ยเต็มไปหมดเลย
นี่ไอ้เหี้ย
โอ้โอ้โอ้ไฟไหม้น้ำร้อนลวก
นี่ไอ้สัตว์ <laughs> จะเป็นควยอะไร หยุดยุ่งกับกูสักที ไอ้พวกโง่
ไอ้เหี้ย ยุดกูโคตรตลกเลยเว้ยเหี้ยมึงดูยุดกูดิ
<laughs> ไหน มาดูดิ ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน กูกำลังวิ่งไปหามึงวันนี้มันอยู่ออกไปจากการลบดิ
ฆ่ามึงเดียว
นี่ ไอ้เหี้ยเตะกูทำเหี้ยแล้วเหรอไอ้เหี้ยทำไมชุดมึงมีหงอนด้วยอ่ะมีจุดปากยุงสิมึงเป็นยุง ไอ้เหี้ยยุงจะฆ่ากูอย่ายุง ยุงร้ายยังไปจีบกู โอ้ไปโดนนะ
เต็มหัวเลยนะเว้ย
ไม่โดนหรอกไม่โดน วิชายุงวินวนนี่ ตายไปพร้อมกู ไหน ชื่ออะไร
กูเข้าหลัง
ไม่โดน ไม่โดนตาเหี่ยวกู ตาเหี่ยว กูไม่อยากเคย เคยโอ้
ไอ้เหี้ยมันเอาหน้าไม้ยิงมึง
อย่างนี้ ไม่มีฮาคิหลบ มีฮาคิหลบโจมตีธรรมดา หลบกระสุนนำมาไม่ได้ อย่างนี้
แค่วิ่งรอบโซนมันก็ตีไม่ได้เลยเว้ยไอ้พวกที่มันไอ้นี่ตอนเช้า
วุ้ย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 อันตรายนะมึงอะอันตรายนะเพื่อนมึงอันตรายเนี่ย
มัน ผัดซีอิ๊วตอนเช้าแล้วก็
เหี้ยก้านคอ
โอ้ย
หลัง
กินไอ้นี่เคบับตอนกลางวันแล้วก็กินข้าวเย็น
โอ้ย ไอ้ยา
ไอ้เหี้ยยิง
ไอ้พวกเหี้ยอย่าปล่อยอัศวินคูเสก ปลดปล่อยพี่น้องข้า ย่า ย่า มึงเหี้ย ไม่
เหี้ยอะไรมันตะลันนัวเต็มไปหมดเลยเนี่ย
มั่วไปหมดเลย ไอ้ เหี้ย
ไปจนได้
ไอ้เหี้ยบาบาเลียน เปลี่ยนอาวุธเว้ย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  ยืด ยิง ยิง
กูโดนเตะก้านคอ
ไปตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยมันจะตีหัวกู
กูตอน
ไอ้เหี้ยเด็กเกือบตีหัวกูแตก กูไม่เห็นมันวิ่งกระโดดมาตีข้างหลังกู ตกใจหมดเลย ไอ้เด็กโดนซีซี
โดนอัดดีซีรัว
เจอยุงยุงกูดูดเลือดเลยนะ ยุงร้าย
โอ้ยเหี้ยอะไรดีๆเร็วหมด
นี่กูฟันฟัน ฟันเชี่ยหลบ เฮ้ยมันกระโดดไปแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยอันตรายอันตรายไอ้หลังมึงสิหลังมึงมีคน
ไม่ไม่ไม่
กูตีซ้ำปับปับ
ต
ปับี
กูตีเหยื่ออ่อนแอยิง
ปับ ปับ
โอ้ยโอ้
ปับ
ยิง
ยโอ้ย
ติดพิษตาย นี่ไง
จม
ขี้อะไรมึงเนี่ยกูฟันคอเลย ไอ้เหี้ย มึงก็จะเอา ไอ้เหี้ยนี่เข้าไปโดนบัตรลุมตาย
I love you.
เฮ้ยอย่าอัศวินกูเสกอย่า เอ้าแป๊บนึงขอ โอกาส
ลุมลุมหมดลุมหมดไม่มีโอกาสจะลงคนลุมหรอก
เฮ้ยขอโอกาสได้โปรดได้โปรด ไปจุบจุกจึกจึกจึก จึกจึก จึกจึก
แอน
เหมือนจุลินเลย ไอ้ยี่กูเสก อัศวินกูเสกเกือบตัดคอกู ดื่มน้ำอมฤต
ไม่ได้
ผมอย่าโดบ
อยู่ในวงเพื่อนอยู่ในวงเพื่อนได้กรอได้กรอได้กรอ
ไอ้กูเสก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 อุ้ยโอ้โหกลางวงเอ้าวิกตอรี่
กลางวงล้อม
เชี่ยเราหลบหลังเสาไปวิ่งโคตรเยอะเลย เชี่ยมันปล่อยมนตรามั่วหมดแล้วกูแหลงที่หายเลยเหี้ยอัดไปด้วย สวยสวย
อ๋อเป็นหน่วยก้านยาวให้อยู่
กูเสกกูเสก กูเสกครูอยู่ตอนนี้กูเสกครูโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยลูกไฟ
โยช่วยกู
กูตีอยู่กูตีอยู่กระดูกกูช่วยตีอยู่ไอ้ซินมันเยอะกันไปซินเราจะตายกันหมดเพื่อนเราจะตายกันหมด
โยแป๊บนึงเพื่อน
อุ้ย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 เชี่ยแล้ว กูถอยก่อน ไปซินเราโดนมันดันมา
กันให้มึงตี
กูไม่ได้กูไม่ได้ซินกูไม่ได้
กันให้มึงตี
ถอยมามึงถอยมา
แล้ว
ไอ้
บีบ
โดนตี ไม่
โดนสตัน
โอ้ยเป็นไรตีหัวกู กูไม่มีมันนะ กูหลบ
อยู่ไหนวะเพื่อน
กูหลบ ไปอยู่ในฐานแล้วไปอยู่ในฐานแล้ว ไอ้อัศวินกูเสก ไอ้เหี้ย จ้องหน้ากัน วับ ใช่เหี้ย มึงดู คนข้างหลังมึงอะไม่เห็นเหรอ ยิง กูโดนกันเพื่อน ไอ้เหี้ยมือระเบิดเอง
เฮ้ย
เหี้ย รอบโจมตี
รอบอะไร
หลบสังหาร
รอบจมไปเหี้ย
หลบสังหารเนี่ยน้อง หลบ ระเบิดตัวเองไอ้ควาย
นั่นลูกนั้นอย่างแรง
เหี้ยหัวมันแตกเล่นๆเลยเหี้ย หัวมันแตกยิ่ง โอ้ย ไม่เข้าหัวตัวเอง
อะไรนะ
ปาเข้าหัวตัวเอง ไอ้ควาย ไม่บันทึกเสียงไว้น้องดีต่อ นึกว่าไม่ได้เปิดบันทึกเสียงเลยนะเอ้ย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  เอ้ย เลยหัวว่ะเธอทีนะ ก็ยังเลยอยู่ไอ้หนู โอ้ยเชี่ยเจ็บขอโทษ กินดิไป go หลบไอ้น้อง ไปเลยมือระเบิดเฮดเทคปาหลบกัน เฮ้ยมึงแพ้กระดูกลายนี่หว่า ปล่อยสมุนไปโจมตีก็จบแล้วดิหว่า เฮียหนทางแห่งพวกไรกลัว อู้ยร้อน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 ไอ้เหี้ย
มี เฮ้ยโยมึงโดนอะไรอ่ะ
กูโด
เอาหลังเหรอ
นไอ้เหี้ยนั่นมันโยนโมโลตอบเข้ามา มันโยนมาอย่างมั่นเลย กระเด้ง กูปีเตอร์กูปิวเลยกูโคมบินเลย ทำไม
อืมเอานี่
มึงอยู่ไหนอะ มึงต้องไปปาใส่คนตัวที่มันเป็นแทงไว้ของกูเองก็ตายกูไม่อัพเลือดเลย แม้แต่น้อยเลยเว้ย เลือดอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแล้วอู้แหลกแหลกแหลกไอ้เหี้ย skill พวกมึงนี่ อยู่สักที <laughs> มันถืออะไรมานะ <laughs> มึงถืออะไรมานะ ไอ้เจ้าปีศาจร้าย ว้า โคบินเลย ไอ้เหี้ย กูตายโหงเลย กระดานเชิญภาพอสูรเทียม เชี่ย <laughs> เรียบร้อยภารกิจเสร็จสิ้นนะน้อง ขออนุญาตหลบหนีจากการต่อสู้
ไอ้วะฮัลโหล
อืม อืม
อยู่ปะ
อืม
เฮียกูมีอะไรจะบอกว่ะสัตว์
อะไร
วันศุกร์ไอ้เฮียมีคนขึ้นเว้ยไม่ใช่กูแต่เป็นครู มึงรู้ว่าใครขึ้น
เฮ้ย
ใช่
เดี๋ยวก่อนอย่า
ผมสิน
เพิ่งขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นกวาดคลิปอยู่
ทำไมวะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งมาคุยอะไรกันตอนนี้เฮีย
ตัดออกตัดออกตัดออก
คุยหาพ่อ
ตัดออก
ตลอด
เพื่อ
คัดคัด
ตัดออกตัดออก
คัดคัดตีด
โอเคครับผมก็เราวันนี้ก็สำหรับเกมอะไรนะมันชื่อเกมอะไรวะ
Combat มี combat อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
Combat Magician Go นะครับผม สำหรับนี้ก็ พอเวลานี้
Dark Souls
Dark Souls 2ไอ้เหี้ย แล้วเจอกันคลิปหน้าโอ้ย สวัสดีครับ ไปแล้ว